สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ มาต่อกันคลิปที่แล้วค่ะ ชบาอาการยังปกติไหม
ใช่ไปมันจะอ่านกันเนี่ย
ให้ไผ
ไอ้สบาย
ควร
เอาขึ้นผ่าออกดู
ควรน่ะได้กินตัวผู้ ควร
สบายจะเรียก ดมหล่อกันเร็ว
เอาก็มีแต่ตับแท้
ขอบคุณ ขอบคุณ
งั้นไปเอื้อนมันกับบ่ฮู้ดอกขอบคุณเขายัง ฮะ
เอาครบหมดเลย
นี่ ดูชบา2 ปีแล้ว
เปิดหัวขามันลงทั้งสองขาเลย
เอาคือบ่เฮา
มันเห็นโม่เด้เห็นโม่ไง เห็นเพื่อน แต่ว่าใครอะลูก ชื่อข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้นนะข้าวปุ้น
มันเห็นนั่น มันเหมือนไซบีเรียนยังเลยอ่ะ
ใช่นี่แหละบางแก้วแท้จ้อยนี่แหละเลือดแท้เลือดร้อยเลยจ้อย
ถือเอาเนี่ย
เขาบ่เคยเห็นบางแก้วเลือดร้อยซื่อๆตัวเขาบ่เคยเห็นตัวจริงซื่อๆนี่แหละของแท้
อันนี้ยังไม่ถึงปีนะแต่ตัวใหญ่มาก
ขนปุยดีคืออย่าง ชื่อข้าวปุ้นครับ ดูอย่าไปอยู่ไกลมันดู ปล่อยให้ชบาเรียนวนกัน ทีนี้ชบาก็จะไม่ไปไหนนะเพราะมีเพื่อนละ
แต่อย่านั่นเด้อมันอยากเซิงแล้ว อย่าฝ่าวปล่อยใจกันให้ชบาทำหมันก่อน
เด้ บ่อาจสิบ่ทำหรอกแต่ว่าสิแยกกรง
เอ้าคือบ่เห่ามาหอนเฮียนน่ะ
บ่เฮามันมีหมู่แม่จ้อยเข้าใจบ่ นั่นเห็นบ่
บางแก้วแท้เลยนะ
มันเป็นหมาเด็กน้อยแหม หมายังไม่ถึงปีอ่ะมันไม่รู้เรื่องอะไรดอก
อย่ามาเห่าหยอกกูเด้อกูตื่นเนี่ย
บ่ทันรู้เรื่องหรอก
เอ้าแต่ทำไมในรูปมันสีดำแต่ทำไมนี่เป็นออกสีน้ำตาล
นั่นแหละในรูปก็สีดำ
อืม
ออกมาโคตรหล่อตัวจริงโคตรหล่อเลยนะตอนในรูปสีดำ
ตัวละเกือบหมื่นนะเนี่ย ซื้อมาตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนี้น่าจะขายได้หลายหมื่นอยู่แต่เจ้าของเขาไม่อยากขายนะ
สบา
ให้ฟรี
ใครอ่ะ
ชบาเอาปิ้งไก่ก่อนปิ้งหมู
ใคร ใครนะจะว่าใคร
มา ชบามากินปิ้งหมูเหรอ คือขาบมารยาทดีเธอ
มันหือได้บักบัว <laughs> เจ้าบักดู นี่ละผู้ที่เกียร์เขามึงอ่ะบักขปุ้น
ชบาขนร่วงนะ
ชบาจ๋าชบา
ชบา คือหมานั่นแท้
ถ้าบ่ติดว่ารถเฮาซื้อการกล้วยก็สิตั้งชื่อว่าการกล้วยอยู่ รถอันนั้น
ลูกมันชื่อว่าจั่งใดลูกอีชบา
การตอง
เออ
<laughs>
มันมีตัวผู้กับตัวเมียเดะล่ะไปเบิ่งกันดู
ซื้อ ใบตอง
บ่มันมีก้านตองกับตัวหยังตัวผู้น่ะ นอกล้วยติ
ป๋าชัด เออป๋าชัด
นอกล้วย
เออคันตัวถือออกมาคือป๋าชัด นอกกล้วย
<laughs>
ชบา
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะ
โอ้พอพันธุ์อย่างงามเลยตัวนี้ ถ้าผมมีเวลาเพาะขายเด้อหมาตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์โคตรสวยเลย
ยังไม่ถึงปีนะแต่ตัวใหญ่
และทีนี้
ตาสีไหนเนี่ย
คือปัญหาของเราตอนนี้คือเราจะเอาออกจากกรงยังไง
จับไม่ได้นะสวบเลยเหรอเอามายืนสิเหรอ
เราจะเอาออกจากกรงยังไงครับเย็นนี้
อย่าเฝ้าเอาผ้าออกแหมปิดผ้าไว้แล้วก็โจมลงคือเก่า
เราจะเอาเข้ากรงเราจะเอาเข้ากรงใหญ่ยังไงเดี๋ยวล้างกรงก่อนเขาจะล้างตัวนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมล้างกรงก่อน
ให้มันชินเราก่อนประมาณสัก 10 วัน
ให้มันขี้จะบาออกก่อนเดี๋ยวมันจะไม่อยู่
ถึง10วันไหมมันจะชินเราเนี่ย มันเห็นชบาแก้วมันบ่เห่า
เอาเธอไปซื้อของมาบ่เอาก็ของให้ดูกินที่ล่ะนี่ ดู เราจานมาใส่ของไว้ เราจะกินของกัน
ก็นั่งกินข้าวก่อนให้มันอยู่นี่จะข้าวก่อนแล้ว
เอาไปไว้โต๊ะไปดูไป
ตู้นั่นล่ะเดี๋ยวสิเอาจานเอาหยังมากิน มันไม่เห่านะแต่ว่าอยู่บ้านนี่เห่าได้เห็นเจ้าของ
คือมันเห็นเขาเป็นคนอื่นแต่ว่าขันอยู่กับเจ้าของมันน่ะมันเห็นเขาเป็นคนอื่นแต่กันอยู่เนี่ยบ่เกิน2 มื้อมันเห็นเขาเป็นเจ้าของเลย
ดู นิสัยหมาบางแก้วมันเป็นยังไงนี่ ดู ครับ ครับ ครับผม เว้ย บางแก้วโอ้บางแก้วนะชบา ชบา ชบามันชินแล้วนะ เอาใครมาเลี้ยงมันก็ ชินแล้วไม่เหมือนตอนแรก จนจะกัดเขาตายเลย อะไรชบาฮะ ชบาจะ2 ปีแล้วทำไมตัวเตี้ยมันบางแก้วแท้ไหมนี่ บางคนว่าบางแก้วตัวเล็ก ไม่ใช่บางแก้วแท้นะ ดูตัวนี้สิ ดูมันมาถึงกับมึงเนี่ยนะ เอออะไร ครับครับครับ ครับ ไม่เห่าไม่เห่า ไม่เห่า
โอ้โห
ปื๊ดขามันก็ใหญ่แท้
มันบ่กินหมูเลย เอาหมูมันกิน
หยัง
มันบ่กินหมูเลยแต่มันอยู่ในอาการเครียดอยู่ตอนนี้
เอามือมาแย่มันเล่นทำไม
มันไม่แม่เนาะหมาเนี่ย ไอ้ลวดลวด
มันคือเห่าแฮงแท้
เดี๋ยวไอ้ลวดทันทีแล้วยังไงปูนพร้อมต่อ สุดหล่อพร้อม
ล้างกรงก่อนมันสิได้กินชบา เฮาดูแบบนี้ก็บ่ไหวเด้
เอาปูนเอาผ่ามาคุ้มมาหน่อยดู
เอาผ้าคลุมไว้เลย มันเห่าเกินไปแล้วนี่ มันยังเป็นหมาเด็กอยู่ ชบากับพ่อชบาเด้ แต่ว่าชบานี่ยิงแขวใส่เขาว่าเธอ
เดี๋ยวขอเข้าเดี๋ยวเขาฟัง
อีชบาแม่งยิงแขวใส่เขามา
ตอนเนี้ย
ปกไว้เลยปกไว้เลย นี่คุ้มไว้แล้ว เฮาบ่ได้แล้ววันนี้ อะไรชบา ชบาขนร่วงหมดแล้ว
เนี่ย มันจะบานยอมไม่เหม็น
ขนเต็มเลย
ปูน ปูนปูนป่ะเนี่ย
ฮะ
ปูนปูนว่า
มาดูขนชบา นี่คือยัง น้อยๆนะ ตั้งแต่ไม่กินข้าวประมาณอาทิตย์หนึ่งขนร่วงหมดเลย มันเหมือนฤดูใบไม้ผลิไหม ฤดูใบไม้ร่วง ขนหมาก็ร่วงตามกัน ตรงนี้ก็ทำห้องน้ำค่ะ วันนี้ไปซื้อของมาหมด10,000 กว่าบาท พรุ่งนี้ก็น่าจะไปซื้อประตูบานเลื่อนมา ไม่รู้ว่าจะหมดถึงแสนไหมเนี่ย ตีไว้คร่าวๆน่าจะ100,000ทันไหม ได้ไหม ตรงนี้ก็จะทำเป็นออฟฟิศค่ะ แล้วก็ถ้าหมาก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งวิ่งได้ เพราะว่าถ้าแดดมันส่องมาหมาก็จะได้อยู่นู่น ข้างๆห้องน้ำค่ะ จะได้เย็น แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ปูกระเบื้องเหมือนกัน กรงหมาก็น่าจะได้ย้ายค่ะ ชบาแก้วมีหนุ่มมาหานี่ ต้องมาดูอาการมันนะคะ ถ้าเลี้ยงไปแล้วมันจะเหมือนชบาแก้วหรือเปล่า เพราะว่าชบาแก้วนี่ อยู่กับสกูปปี้ดู2 วันก็ถูกกันค่ะ ไม่รู้ว่าหมาตัวนี้มันจะอยู่ ร่วมกันกับเราได้ไหมนะ เพราะว่าการเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กๆมันไม่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้มัน ได้วิ่งได้อะไร แต่ตัวนั้นคืออยู่แต่ในบ้าน นิสัยมันก็จะดูดุร้ายหน่อย แต่มันยังดีที่ว่าอายุมันยังไม่เยอะค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะจำหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีหมาบางแก้วมันจำนะ
ตอนรับผม
จำเจ้าของ
ไม่อยู่เบิดปีดิ อยู่เดี๋ยวเข้าเดียวก็ตายกับเสีย แต่มากินไหม
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าอาการมันจะเปลี่ยนแปลงไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวมาชิมให้ดิ
ขอบคุณค่ะ
ในพ่อเข้า